สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ย แทงปลาไหลในป่าครับ มันหมูมัน เจ้าสิเป็นปลาเป็นบ่อพี่น้อง พาพี่น้องไปแทงปลาไหลในป่าไปนะ พี่น้อง ไอ้มันนำมือนี่ครับ เอา
คนนี้อยู่นี่
ลุ้นน้ำกัน ยังไปอีกจังน้อย พี่น้อง
ป้าก็ไป
แทงในป่าครับพี่น้องเอ้ยครับ เอาแทงไปเรื่อยครับ ไปดูน้ำกันพี่น้อง มันหมันครับ ป้าก็ครับกันนี่พี่น้องเอ้ย ป้าเผือครับ
แดงเนาะเออ
พอหมดแดงพี่น้อง อุ้ย
โอ้
กูก้าวก้าวด้วย นี่ กูน่ะ
โหเลยพี่
แล้วปลาไหลตะโคนกันพี่น้อง ปลาไหลโคครับ
เอาบ่นี่
หืม
เอาบ่นี่
ไม่ยัง
เนี่ยเอาบ่นี่ เด็กบ่ นี่บ่เอา
เอา
เอานะ เอานะ
ฮะ โอ้เลิกเสียพี่น้อง
โอ้ให้ตัวนี้
เอาไงสิ
เออ ให้วะ
ไงปะ
ปล่อยหน้าครับ
ฮะ ไงสิ
เนี่ย
ไปไปยศยศยศ
เดี๋ยวไปปล่อยไปนะ
ไว้ใส่ ไว้ตั้งหัก
หาน้ำใส่ปล่อยไปนะ
เนาะไว้นะเออ
เดี๋ยวใส่ไปนะ หมดขาดดิ โอ้
เอา รวมกันไปเรื่อยๆครับ ปลาไหลในป่าเป็นกันเรื่อยๆพี่น้อง มันมันครับ ลุ้นกันครับ โอ้ยหัวขาของแน่พี่น้องเลย
ปลาไม่ครับ
ปลาครับครับเนี่ย มามามาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ว่ามันถือคักๆแน่ๆล่ะครับ พาพี่น้องมาแท่งปลาไหลในป่ามื้อนี้
แท้แล้วที่ แท้แล้วที่
ถือบ่พี่น้องว่า มันนี่พาพี่น้องมาแท่งปลาไหลในป่าครับ ปลา อุ้ย
ทูบทูบขาดดิ
หลุด
โอ้ย
มันมันหลุด
ขาดขาดไปแล้ว
มันขาด มันนกแหลมเหมือนมังหันอ่ะ
ขาด
เห็นล่ะ
ทันวะ พูดคุยคุยคุยพูด เดี๋ยวคุยคุยคุยพูด
ทันมันเนาะ
เดี๋ยวคุยคุยคุยละ
ขึ้นโคกแล้วขึ้นโคกแล้ว
แทงรัด
ยกแหลมตัวมันน่ะ
เห็นไหม ทันมั้
เอาแท่งไหลไปก่อน
เอาไหมเอา
ตัวพี่น้อง มาลุ้นตัวนี้เหมือนกันครับ โอ้
คือดอกแม่เลยที่
ยากพี่น้องเอ้ยวานแม่น่ะจึงโก้ก้าวแล้วหันน่ะ ลุ้นกันครับ หลุดขึ้นก่อนมาหันบ่
จุดสามแล้ว
หลุดสามเลยพี่น้อง โอ้เจ็บหูเพิ่น โอ้เจ้า
โอ้ ปลาตัวนี้
โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
แม่นแม่นบ่จะงางมัน
งูตัวนี้
งู
งู
โอ้ย
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ติ
เงี้ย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 แท้เงี้ยแท้พี่น้อง
เดี๋ยว
อืม อืมพื้นกับบาด เงี้ยแท้พี่น้องเงี้ยแท้ พูดละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
พูดล่ะ
เห็นบ่เห็นบ่พูดละพี่น้อง พูดละ
ยืนมา
โอ
ปลาตัวน้อยตัวนี้มีมันนี่
้ โอ้ น่ะพี่น้องเอ้ยมันแล้วครับเอ้ยเบิ่งเนี่ย ว้า
ตัวปลาเหย้าไหม
เต็มมือเลยครับ เอา
แม่นแล้วไม่
หนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้ม
อ้วนใช่ปะ
สุดยอดเลยครับแทงปลาไหลในป่ามือนี่ เอาปลาไหลมาใส่ นี่พี่น้อง อืม เยี่ยมพี่น้องเยี่ยมโอ้น่ะ
เอ๊ะ ตัวปลาเหย้าไหม้
โอ ย เนี่ย เอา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 ไปไฟ
มาอีก
หาอีกต่อไปครับ ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันครับแทงปลาไหลในป่ามือนี่
เอ้ย
ว้าพี่น้องตัวปลาครับ
ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย
เฮ้ย
อ้วกอากเลย
เอา ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้องครับ
มาอีก
พี่น้อง หมูแดงพ่อหมูแดงนี่ปลาโคกที่เกิดเลย โอ้ย เมียนปะ
เดี๋ยวมันขาดไปแล้ว
ขาดแล้ว
พูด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 ้ไปทั้งหมด
โอ ย ขาดแล้วพี่น้อง
ขาดอีกแล้ว แหลมบ่ดี
แหลมบ่ดีปะนะ เอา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 
นี่นี่ถูกนี่ด้วย
กันนี่ครับ ล่าล่าล่าพี่น้อง
นั่นแหละพี่
แทงไปเลยในป่า <coughs> โอ้ย
ลาไปจะไหน
เนี่ย น้องพี่น้องเป็นน้ำเดียว โอ้ย กูกลับกลับผมไปนะ
รุดไปเลยดิ
จักวะ พูดเห็นบ่พูด ถึงกูกักกักขึ้นพูดพูด
โอ้โอ้
เห็นบ่
ถือหางบ่ถือหัวบ่
จักวะ พยายามเบิ่งนะหัน มันเทียงบ่เทียง พี่น้องมาเริ่มกันครับ เจ้าติถือไหนแต่ว่ามึงนึงดักกูกักกักอยู่พี่น้อง
ลึกไปแล้วที่
ว่านตัว อู้ยังอยู่ถืออยู่
โอ้แม่นเสียงเสียงอู้อู้
ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ อู้พูดพี่น้อง
ใหญ่ครับพูดขึ้นลึกเลยื
อ ม
ไงขึ้นมา
โอ้ยพี่น้องเอ
ไม้่มึงนี่พูดเลย
ย อยู่แล้วครับ พวกเรามิตรรุ่นเดียวกันพี่น้องเอ้ยพวกเราครับ สุดยอดเลยครับ อ๋อ
พันมือลามอ้ำ
ว้าเนี่ย
ไอ้หัวมันมันกัดนี่แหละว่ามันกัดเด้
เอาเอาเอาทงไปเสือทงไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองตัวเดียวพ่อกินแล้วพี่น้อง
ได้การได้การ
อืม
เฮ็ดยากแต่ปลาแหลก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พี่น้อง
ไล่แอเล่แล้ว
นี่ตัวพี่ตัวปลาไหลพี่น้องเอ้ยครับ
เดี๋ยว
เอาเอาเอาบัดมือคนพี่น้อง
ก็ กัด
หมดแดงกับพ่อหมดแดง
อะไรในโคกนี่
อะไรในโคกพี่น้อง ล่ากับล่าห้อนกับห้อนพี่น้อง
มันแค่ตัวมดแดงพร้อม เป็นนักใจมันแถมหู
ลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ยตาย หากระของ มดแดงกับพ่อมดแดง โอ้ยกูก้าวกากอยู่ มดแดงกับกัดพ่อมดแดงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทั้งมดแดงจริงวะ อ่ะลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง มันมันครับ แท่งปลาไหลในโคกพี่น้องในป่ารอดตาย สองตัว
หอดถึงเอา
จังสีเลยพี่น้อง
อยู่บางโลละ
สุดยอดเลยครับมังโลหรอปะนะ
อืม บางโลเลยสองตัวนี่ตัวหาขีดได้อยู่นี่ เป็นไง
ตัวใหญ่พี่น้อง
อืมดู
ก็พอดีแล้วก็จะได้ใส่ง่ายไปเลยพี่น้องครับ ต้ม
หาคนมาหมด
หาคนกินมาหมดพะนะ ในป่าครับแต่ปะในป่าบ่บ้าก็บ้องนะเพิ่นว่า
เออ เราซุ่มเราตายหมดแล้ว
ลมตายเหี้ยแตกเหี้ยแตน ยางตายออกพี่น้องครับ มาเรื่องเขาแล้วพี่น้อง สองตัวถือว่าสุดยอดครับ
ไปเดี๋ยวมา
แต่มาออกมาว่าแต่ได้ลงมือมันว่าบ่พลาดพี่น้องครับ อ๋อ วันนี้ก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดได้พี่น้องนะ เอาลาพี่น้องครับน้อง คลิปไหนก็รุ่นพอไหมเนาะพี่น้องเนาะ รับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ